มาทุกท่าน <laughs> มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะ HONGFEI สาระเรื่องพืชเนาะ ผมจะพาพี่น้องเนาะไปย้อนเวลาดูสมัยเด็กนะครับเนาะใครที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป <laughs> จะรู้จักดีนะพืชชนิดนี้นะครับเนาะเป็นคนอีสานบ้านผมนี่เองก็จะรู้ดีเลยนะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันจะย้อนเวลาไปสมัยเด็กกันเลยนะไปเบิ้งกันเลยพี่น้องเนาะว่าต้นนี้คือต้นนี้ยังไปเบิ้งกันเลยครับ นี่เลยนะครับผมมาเจออยู่ข้างทางเนาะทุกท่านนะอยู่ข้างทางผมมาเจอต้นไม้ชนิดนึงนะอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปจะรู้จักดีนะครับเนาะในยุคนี้สมัยตอนเป็นเด็กคงเคยรับประทานผลของเขานะทุกท่านเนาะ สมัยทุกวันนี้นะครับเนาะปัจจุบันเริ่มหายากแล้วเนาะสำหรับพืชชนิดนี้นะต้นไม้ชนิดนี้นะเป็นไม้ตระกูลพืชพุ่มนะครับเนาะ ต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่าต้นนมน้อยนะส่วนภาษาอีสานบ้านผมจะเรียกตรงๆตัวคือหมากต้องแล่งนะครับพี่น้องเนาะอืมใครเคยทานผลของเขากันบ้างนะจะเป็นไม้พุ่มเนาะพี่น้องทุกท่านเลยนะลักษณะใบจะแหลมเรียวยาวแล้วก็มีวันวาวอย่างนี้นะครับเนาะดูกันไปเรื่อยๆเลยแต่สรรพคุณทางยาก็ดีเยอะเลยนะสมัยตอนเด็กๆนะใครเคยรับประทานสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะทุกท่านเนาะชื่อแต่ละท้องถิ่นนะบางพื้นที่ก็จะเรียกหมากต้องแล่งนะบ้านผมเนาะอ่าแต่ละท้องถิ่นมันเรียกไม่เหมือนกันนะอ่าทางอื่นๆก็จะเรียกอ่าอะไรล่ะนมน้อยนมสาวหมากนมเนาะผมก็ไม่รู้เนาะว่าทางภาคเหนือเขาเรียกต้นอะไรกันแน่เลยนะครับเนาะอืมลักษณะ ต้นจะเป็นไม้พุ่มอย่างนี้นะครับทุกท่านเนาะอืมหลายท่านก็คงรู้ดีนะแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้เลยนะนี่เลยนะเป็นไม้พุ่มอย่างนี้นะครับเนาะมาดูลักษณะผลของเขากันก่อนนะพี่น้องก่อนที่จะเราไปลงลึกนะ ลักษณะผลของเขาจะเป็นพลวงอย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหม เป็นพลวงอย่างนี้นะครับเนาะนี่เป็นพลวงอย่างนี้เลยนะ นี่นะเวลาสุกจะสีแดงนะครับเนาะผมก็จะขึ้นภาพผลที่สุกนะให้พี่น้องได้ดูกันไปด้วยนะครับเนาะว่าผลของเขามีสีแดงยังไงนะครับเนาะเวลาสุกเนาะจะได้ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะในเรื่องสรรพคุณทางยามีนะทุกท่านเลยนะครับเนาะสรรพคุณทางยานะมาดูกันก่อนเลยนะสรรพคุณแรกนะบำรุงน้ำนมช่วยเพิ่มน้ำนมสำหรับคุณแม่หลังคลอดบุตรนะครับเนาะ คนสมัยก่อนนะจะนำรากของเขาเนาะไปต้มน้ำดื่มเนาะให้อ่าคุณพ่อคุณแม่นะที่หลังคลอดบุตรนะครับเนาะรับประทานนะแต่ผมก็ไม่รู้นะส่วนผสมส่วนใช้ใช้ยังไงนะพี่น้องก็ต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูอีกทีนะครับอันนี้คือลักษณะดอกของเขาเนาะ ทุกท่านนะดูสวยๆเลยนะ อันนี้คือลักษณะดอกของเขาสวยๆเลยนะหลายท่านก็คงยังไม่รู้เลยว่าดอกของเขาเป็นยังไงนะครับเนาะลักษณะนี้เลยนะทุกท่านเนาะจำไว้ให้แม่นเลยนะสวยนะคล้ายๆระฆังเลยนะอืม ส่วนสรรพคุณอื่นนะครับเนาะจะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายทางเดินอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยขับลมแก้ปวดท้องคลื่นไส้ได้หมดเลยนะครับทุกท่านเนาะใครที่เคยนะทำเป็นยารับประทานนะก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เนาะทุกท่านนะอืมนี่เลยนะครับเป็นไม้พุ่มเนาะเวลาสุกจะสีแดงจริงๆเลยนะผลของเขาเนาะ สวยงามมากนะครับเนาะเป็นผลไม้อีสานบ้านผมเลยที่นิยมรับประทานนะตอนผมเป็นเด็กนะจะนิยมรับประทานมากเลยนะ นำผลสุกของเขาจะมีรสหวานมากเลยนะอืมส่วนสรรพคุณอื่นๆนะครับเนาะบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะปวดเมื่อยแก้กล้ามเนื้อท้องเกร็งลดอาการเกร็งที่หน้าท้องอะไรประมาณนี้อันนี้ในเรื่องสรรพคุณของเขาก็มีดีเช่นกันเลยนะครับเนาะอืมสรรพคุณทางยาก็เยอะนะใครที่เคยรับประทานนะครับเนาะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะใครที่เคยไปทำเป็นยานะจะสามารถคอมเมนต์ได้นะ นี่นะครับเนาะเป็นพุ่มอย่างนี้นะจะเป็นไม้ลักษณะเป็นพุ่มอย่างนี้อันนี้คือผลแก่ก็จะสุกแล้วทุกท่านนะ นี่เลยนะ นี่แหละนะครับเนาะคือนมน้อยหรือหมากต้องแร่งนั่นเองนะครับเนาะส่วนมากนะจะเรียกว่าหมากต้องแร่งเลยนะครับคนอีสานบ้านผมเนาะ ส่วนสรรพคุณอื่นนะแก้ร้อนในกระหายน้ำใครที่มีอาการร้อนในตามร่างกายร้อนในกระหายน้ำอันนี้ก็สามารถช่วยในเรื่องนะครับเนาะแก้ร้อนในกระหายน้ำได้นะใครที่ร้อนในกระหายน้ำผมก็แนะนำเลยนะให้นำทั้งต้นเลยไปต้มน้ำดื่มหรือจะทำนำรากก็ได้เลยนะครับเนาะแต่พี่น้องถ้าไปจะไปทำเป็นยาทานจริงๆแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูก่อนนะ ส่วนในเรื่องประโยชน์นะหลายท่านก็รู้แล้วเนาะประโยชน์เนาะ ผลสุกสามารถรับประทานได้หวานมากเลยเป็นผลไม้ที่ผมชอบรับประทานมากตอนเป็นเด็กๆนะครับเนาะอืมจะมีสีแดงเข้มหรือสีน้ำตาลแดงนะรสหวานสามารถรับประทานแบบ จุกๆได้นะครับเนาะใครที่ชอบรับประทานแนะนำเลยให้รับประทานเพิ่มอีกทีนะครับเนาะจะได้อ่า อร่อยนะครับเนาะผมก็ไม่เจอข้างทางต้นก็ไม่สวยเท่าไหร่นะผมก็พยายามถ่ายทุกท่านได้ดูกันนะว่าต้นนมน้อยหมากต้องแร่งมันเป็นลักษณะใดนะอืม ส่วนที่ใช้นะครับเนาะที่จะไปทำเป็นยาทานจริงๆนะส่วนที่เขาใช้จริงๆเขาจะนิยมใช้รากของเขาเนาะและลำต้นมาต้มน้ำดื่มนะเป็นยานะครับเนาะเป็นยาตามที่ผมพูดเลยนะมันมีบรรเทาอาการโรคอะไรบ้างก็ตามนั้นเลยนะทุกท่านเนาะส่วนมากจะใช้รากของเขาและลำต้นนะครับเนาะไปทำเป็นยาเลยนะ ส่วนถิ่นกำเนิดนะทุกท่านเนาะมีถิ่นกำเนิดนะครับเนาะสำหรับหมากนมน้อยหรือหมากต้องแร่งนะถิ่นกำเนิดนะบริเวณเขตร้อนต่างๆของโลกซึ่งยังไม่ได้มีการชี้วัดว่าเป็นที่ใดกันแน่นะมีแต่รายงานว่าสามารถพบนมน้อยได้บริเวณเขตอบอุ่นเขตร้อนเช่นทางภาคตะวันออกของอเมริกาเหนือและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเขตร้อนของอเมริกาใต้สำหรับประเทศไทยก็สามารถพบได้ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะป่าเต็งรังป่าไซเรนข้างทางเลยนะครับเนาะหรือจะข้างป่ามันนี้เห็นไหมผมก็มาเจออยู่ข้างป่าอย่างนี้เลยนะแต่จะพบได้เยอะในที่ใดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นซุกซุมในที่ใดกันเยอะนะทุกท่านสำหรับหมากนมน้อยหรือหมากต้องแร่งนั่นเองนะครับเนาะอืมอันนี้ก็สามารถพบได้จริงๆเลยนะ นอกเสียจากนะครับเนาะอ่าแก้ร้อนในแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ อ่าอะไรก็ตามยังสามารถลดช่วยลดอาการไข้และแก้อาเจียนได้นะครับเนาะใครที่อาเจียนบ่อยๆนะสามารถรับประทานได้แม้กระทั่งนะครับเนาะลดไข้ได้เช่นกันเลยนะใครที่มีไข้อ่อนๆนะก็สามารถลดไข้ได้นะ ส่วนการขยายพันธุ์นะจะเน้นในการนะครับเนาะใช้เมล็ดของเขาไปขยายพันธุ์นะท่านใดเคยขยายพันธุ์ไม้จะรู้ดีเนาะว่า เขาทำยังไงนะในการขยายพันธุ์พืชนะครับเนาะแต่ละชนิดเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนมน้อยหมากต้องแร่งหรือพืชชนิดอื่นๆนะก็ขยายพันธุ์คล้ายๆกันนะครับเนาะแบบเดียวกันนะใช้หลักการคล้ายๆกันเลยนะใช้เมล็ดหรือนะนำลำต้นไปปลูกก็ได้เลยนะครับต้นอ่อนเนาะสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับเนาะอืม ส่วนก่อนจะทิ้งท้ายคลิปนะครับเนาะผมก็จะมาลงลึกนะลงลึกลึกดูนะอืมสารพฤกษเคมีนะครับนอกจากการทดสอบในห้องปฏิบัติการพบว่าสารสกัดจากนมน้อยเนาะโดยเฉพาะในส่วนใบและลำต้นนะครับส่วนใบตรงนี้นะประกอบไปด้วยสารสำคัญอย่างนี้นะอืมฟลาโวนอยด์นะครับอันนี้ก็มีนะและโพลีฟีนอยด์นะมีหมดเลยนะงานวิจัยคณะแพทย์มหาวิทยาลัยนะครับเนาะธรรมศาสตร์นะตามที่ผมจำได้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะอืมคุณสมบัตินะครับเนาะมีสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะและมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งตับได้เลยนะพี่น้องเลยนะครับเนาะ กระตุ้นให้เซลล์มะเร็งตายแบบอะไรล่ะอโพอะไรนะผมจำไม่ได้นะทุกท่านต้องต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะเพราะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะอืม อันคารอยก็มีนะครับเนาะเทอร์ฟีน เทอร์ฟีนเทอร์พินอะไรประมาณนี้มีหมดเลยนะพี่น้องเนาะมีฤทธิ์ทางชีวภาพหลากหลายเช่นนะครับเนาะต้านเชื้อแบคทีเรียได้และต้านการอักเสบได้เช่นกันเลยนะทุกท่านเนาะ ต้องไปนะครับเนาะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับเนาะก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานนะหรืออยากรู้ลงลึกกว่านี้พี่น้องก็ต้องไปนะครับเนาะศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดเลยนะใครที่ชอบนะครับเนาะพืชแนวนี้นะครับพืชสมุนไพรเหมือนผมเนาะ แม้จะยังไม่มีรายงานว่ามีมีวิตามินในผลสุกของนมน้อยนะแต่ก็ มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับเนาะหรือทางอาหารมากอย่างทีเดียวเลยนะครับใครที่ชอบทานมากเลยคนสมัยก่อนนะก็ชอบทานเลยนะอืมส่วนแร่ธาตุนะครับเนาะก็มีปริมาณแคลเซียมโพแทสเซียมเนาะแมกนีเซียมและโซเดียมเนาะในระดับที่ช่วยบำรุงร่างกายได้เช่นกันเลยนะส่วนคาร์โบไฮเดรตนะและใยอาหารนะครับผลสุกมีรสหวานเนื่องจากมีน้ำตาลธรรมชาติและมีกากใยอาหารสูงอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะอืมสำหรับต้นนมน้อยก็นะมีทั้งสรรพคุณทางยาและทางงานวิจัยก็มีพวกวิตามินพวกอะไรก็มีนะแต่ทางงานวิจัยผมก็ไม่ลงลึกเท่าไหร่นะครับพี่น้องเนาะผมก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับเนาะเท่านั้นเลยนะผมลงลึกไม่นี้กว่า ผมลงลึกไปกว่านี้ไม่ได้นะครับเนาะเพราะผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญและไม่ใช่หมอนะครับเนาะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะถ้าพี่น้องจะไปทำเป็นยาทานผมแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะหรือไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูนะก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ